สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูแซ่บๆจ้า ก็มีปลาหมึกตัวน้อยๆ ตัวน้อยจริงๆนะคะ ปลาหมึกวันนี้ทีแรกตั้งใจจะซื้อมายัดไส้หมู ทำไปทำมาไม่เอาแล้วนะคะ นำมาต้มตะไคร้นะคะ ปลาหมึกต้มตะไคร้นะคะ ก็จะมีตะไคร้หั่นซอย แล้วก็จะมีหอมแดงหั่นซอยนะคะ มีน้ำมะนาว มีพริกหั่นซอยไว้นะคะ ปลาหมึกต้มตะไคร้ อันนี้จะเป็นน้ำปลาจ้า ต้มตะไคร้วันนี้เราจะใส่ใบกระเพรานะคะ นี่เลยจ้า เด็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องครบแล้ว เราก็ไปทำการต้มกันเลยจ้า ใช้หม้อใบน้อยน้อยนะคะ ต้มชามเดียวนะคะ วันนี้ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ตะไคร้แล้วก็หอมแดงที่เราซอยไว้ลงไปเลยนะคะ ต้มตะไคร้กับหอมแดงก่อนนะคะ ปลาหมึกเราจะใส่ทีหลังนะคะ ใส่เร็วเดี๋ยวจะหดเข้าไปใหญ่นะคะ ตัวยิ่งน้อยนิดอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า เราก็ต้มให้เดือดก่อนนะคะ เราจะมาปรุงรสกันก่อนเลย อันแรกก็ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ นี่นะคะ ต้มตะไคร้ให้สุกเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปเลยจ้า ความแซ่บนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่หมดเลยนี่นะคะ เผ็ดกำลังดี เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ อร่อยอร่อยนะคะ ตะไคร้ก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ ปลาหมึกต้มตะไคร้ก็เหมือนกับต้มยำนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่ข่า ไม่ได้ใส่เห็ด มีปลาหมึกตัวน้อยน้อยอย่างเดียวนะคะ วันนี้ กินแบบบ้านๆกินกันเองนะคะนี่นะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้า นี่รีบใส่รีบเอาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะหดน้อยนิดไปกันใหญ่ นี่นะคะ สีสันก็น่ากินอยู่นะ รสชาติใช้ได้เลยจ้า เราก็ต้มให้เดือดนะคะ ใส่น้ำมะนาว นี่จ้า แซ่บๆ อร่อยๆ แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลย ใบกะเพราก็ใบน้อยนะคะ ต้นเราเองหลังบ้าน เก็บมานะคะ นี่เลยจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลาหมึกต้มตะไคร้ แซ่บๆ อร่อยๆ ซดน้ำลงคอ นี่เลยจ้า เราก็ไปทำการตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลย นี่จ้า ใบกะเพราสีเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ครัวสมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ปลาหมึกต้มตะไคร้อร่อยๆจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เข้ามารับชมนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ